ไปบัดนี้
จ้าจ้าจ้า
ไปย่างเร็วไปได้พี่น้องก็ย่างเขามืดลม
จ้าจ้ากวาดมาเลยลูกกวาดมาเลย กวาดมาเลยกวาดมาเลย โอ้ยติดอะไร
ไปบอกยาก
เออเออ
ผู้ใดบอกยาก
ไม่แส
ผู้ใดบอกยาก
โอ้ยเสียไม่แสเอากวาดออกมา
ยากขี้บัดนี้
โอ้มาฐานเลยแสไหม
เออ
มามา
โอ้นั่นลืมลืมแล้ว
เออ
มึน
เออมือนมือน ค่อยๆมา ค่อยๆมา
ไปไปเอาแต่จะบังทางหลังเจ้าด้วย ย่าบอกว่ายางยางมันเลือน มาคอยมา
อย่าย้างปล่อยมันแดดเอามาเนี่ยเอ้ยแดดแดดแดด แดด แดดเอาเร็ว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 
เดินมาหาย่านี่ ค่อยๆมาเด้อ มันเลื่อน
ไป ไอ้ที่ข่อยว่ามีญาตินะ ญาติกรรมของข่อย เจ้าเป็นหยังจะมามักกรรมแท้ก่อ พูดยางเคียมๆคือเขาคนน่ะเบิ่งดู อย่าหักสายไฟ โอ้ยจะกอดจะขอ นะ เล่นน้ำเฮานี่เฮ็ดเป็น นั่นเอาค้อยขวดออกก่อนนี่เร็ว
ตีไปก็บ่ฟังดอกพี่น้องมันบ่รู้จักย่านหยัง เพราะว่าเออ พี่พลอย
ว้าย ได้ยินจ๋าวะ
โอ้ย
พี่หอยจ๋า เออ
เออย่าสิกวงไป
น้องเพชร ว้ายพี่พลอย พี่พลอยจ๋า
จ้าไหม
พี่พลอยจ๋า พี่พลอยจ๋า เออ
เอาลอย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 น้ำเลย
พี่พลอยจ๋า เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ มายายจะเอาค้อนกวดออกก่อนพอแล้วจ้าพอแล้วหญิง หญิงเอ้ย หญิงน้อย มาบัดนี้เบิ้งเบิ้ง
ล้างตีนล้างเหนียวนะ แต่มันเกับมืดไปแล้วมั้ง
ด่าก็แล้วนะ เบิ้งคนร้อยหกเนี่ยลูกอ่ะเบิ้งคนร้อยหกคนคนไปแล้ว
หุ่นลอยไปแล้วหุ่นแดดเด้อแดดแดด
แดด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 เข้ามา
เอาร้อยแข่ต่อกันละพี่น้องมึงรถ แข่ร้อย มามา มากลับมามาแดดเลย แดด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 
แดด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 
อย่าเดินอย่าเดินเดี๋ยวมันลื่น <laughs> จองจับกัน จะสู้กัน
มีแห้งไปได้เลยน้ำ
บ่บ่ไอ้บ่ลงแม่ลูกน้องเพชรว่างว่าง
อย่าดึงไอ้อย่าดึงไอ้ เฮ้ยเลย เออค่อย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  ไอ้บ่เล่นน้ำนี่ล่ะก็สิได้ขากันบ่เป็นหยังดอกดึงไอ้แล้วไอ้บ่ไปน้ำเลย
เจ้าก็กัดกันที่หนึ่งเลยนี่
เออ
โอ้ยอย่ากอจอแจกเถอะนะ เบิ่งแน่พี่น้องร้านข่อย โอ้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  โอ้โอ้
เออเออนั่งนั่ง
นั่งนั่ง
เออนั่งนั่งนั่ง
นั่งลูกเจ้าของคือบ่นั่งบัดนี้
เออเออ เล่นน้ำที่อยู่มันของเขาเนาะ มานี่มาย้ายเก็บไว้โอ้ถ่ายได้สี่เที่ยหรอก มันลม
เก็บแล้วเก็บแล้วบัดนี้เก็บแล้วลูกเก็บแล้วมาเข้าบ้าน
โอ้ยเก็บไว้แล้วเก็บไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวย้ายหาคอยกันเขาไว้ใจว่าหัน เดี๋ยวเนี่ย